สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่วงวันวันเอเชียไปที่รัฐมอญกันบ้าง ล่าสุดสภาสหพันธรัฐมอญเรียกร้องเยาวชนปฏิเสธการเกณฑ์ทหารและรวมตัวต่อสู้กับรัฐบาลทหารพม่า ชี้การหันมาใช้กฎหมายเกณฑ์ทหารหวังใช้ประชาชนเป็นเกราะป้องกันและกำลังคนลดลงอย่างมากเรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ สำนักข่าวเบอร์มานิวส์รายงานว่าสภาสหพันธรัฐมอญหรือ MSFC วางแผนที่จะเปิดโอกาสให้เยาวชนจากรัฐมอญ ที่หลบหนีจากกฎหมายการเกณฑ์ทหารของคณะทหารเผด็จการทหารพม่า เข้าร่วมกิจกรรมการปฏิวัติและให้คำมั่นที่จะประกันความปลอดภัยของทุกคนอย่างสุดความสามารถรายละเอียดของข่าวระบุว่า จากกรณีเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาผู้นำรัฐประหารมินออนไลน์ได้ประกาศบังคับใช้กฎหมายการเกณฑ์ทหาร รัฐบาลทหารกำลังเผชิญการควบคุมพื้นที่และฐานทัพทางยุทธศาสตร์ที่ลดลง เนื่องจากการสู้รบที่ทวีความรุนแรงขึ้นทั่วประเทศและกำลังคนลดลงอย่างมากด้วยเหตุนี้จึงหันมาใช้กฎหมายการเกณฑ์ทหาร และใช้ประชาชนเป็นเกราะป้องกันมนุษย์เพื่อปกป้องอำนาจและผลประโยชน์ของนายพล ตามคำแถลงของ MSFC นายดินปาลาฮองซาสมาชิก MSFC ประกาศว่าองค์กรของเขามุ่งมั่นที่จะสนับสนุนเยาวชนที่หลบเลี่ยงการรับราชการทหารเพื่อรัฐบาลเผด็จการทหารพม่า โดยให้ความช่วยเหลือในด้านต่างๆและจะช่วยเหลือพวกเขาในการทำตามที่ตนเองเลือกเส้นทาง สมาชิกสภาสหพันธรัฐมอญหรือ MSFC อธิบายเพิ่มเติมว่าที่พักและอาหารจะจัดตามลำดับความสำคัญสำหรับคนหนุ่มสาวที่หนีมาหาเราอย่างเร่งด่วนประการที่ 2 เราจะตรวจสอบความตั้งใจของพวกเขาอย่างละเอียดและช่วยเหลือพวกเขาให้มากที่สุดพวกเขาต้องการมีส่วนร่วมในการปฏิวัติหรือไม่และถ้าเป็นอย่างนั้นพวกเขาต้องการที่จะเข้าร่วมกับกลุ่มใดเช่นกองกำลังปฏิวัติมอญหรือ MSRF หรือกองกำลังป้องกันประชาชนหรือ PDF เราจะถามพวกเขาจากนั้นเราจะเชื่อมโยงพวกเขาเข้ากับองค์กรที่พวกเขาเลือก นอกจากนี้เรายังจะจัดหาอาหารและที่พักในช่วงระยะเวลาหนึ่งให้กับเยาวชนที่ไม่ต้องการเข้าร่วมกับการต่อต้านด้วยแต่อย่างไรก็ตามเราขออภัยล่วงหน้าเพื่ออธิบายว่าเราสามารถช่วยเหลือได้มากเท่าที่ทรัพยากรปัจจุบันของเราเอื้ออำนวยเท่านั้น MSFC ยังเรียกร้องให้ประชาชนต่อต้านการนำกฎหมายการเกณฑ์ทหารไปปฏิบัติโดยรัฐบาลทหารด้วยวิธีการของตนเอง และหากจำเป็นให้ร่วมมือกับองค์กรติดอาวุธชาติพันธุ์และกองกำลังต่อต้านเพื่อใช้มาตรการรับมือล่วงหน้านอกจากนี้ MSFC เน้นย้ำว่าการทำลายระบบเผด็จการทั้งหมดอย่างถาวรรวมถึงเผด็จการทหารเท่านั้นจึงจะรับประกันเสรีภาพและสวัสดิภาพของประชาชนได้อย่างแท้จริง MSFC ยังเตือนด้วยว่าบุคคลและองค์กรที่ช่วยเหลือ และสนับสนุนกฎหมายเกณฑ์ทหารของรัฐบาลที่ขัดต่อเจตจำนงของประชาชน จะถือเป็นอาชญากรสงครามที่เป็นศัตรูสาธารณะและได้รับการปฏิบัติอย่างร้ายแรง ในขณะที่สำนักข่าวคิดถิดมีเดียรายงานว่าเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ตัวแทนของสหพันธรัฐมอญหรือ MSFC ได้ลงพื้นที่เข้าเยี่ยมทหารกองทัพปฏิวัติมอญหรือ MSRF ทั้งนี้กองทัพปฏิวัติมอญหรือ MSRF เป็นกองทัพปฏิวัติมอญภายใต้การนำทางการเมืองของสภาสหพันธรัฐมอญหรือ MSRF ครับบทบาทของกองกำลังในรัฐมอญเริ่มเคลื่อนไหวมากขึ้นซึ่งแน่นอนว่าหากสงครามนี้จบลงด้วยชัยชนะของฝ่ายต่อต้านโอกาสที่รัฐมอญจะเป็นหนึ่งในสหพันธรัฐที่มีสิทธิ์มีเสียงตามที่ตนเองต้องการก็มีโอกาสสูงที่จะเป็นจริงมากขึ้นครับ